ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ kodrich โคตร rich นะฮะ ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะฮะ จนสะสมทุนได้แล้ว วันนี้รัชดาลัย แน่นอน รัชดาลัยเธียเตอร์แน่นอน จินนี่ทีวิเชษอยู่ไหนวะอีจินนี่ ตั้งใจมากวันนี้จะมาทุบตะเกียง จะมาถูตะเกียง จินนี่จ๋า จินนี่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะจินนี่ทราวาชัส คนเลยคนลิชัวร์อยู่แล้วนะคะ ชัวร์แน่นอน ไม่งั้นกูไม่กล้าฝากมาใหญ่ขนาดนี้หรอก เราจะไล่จาก50ไล่ไปเรื่อยๆ พอ free game ลงหนึ่งครั้งนะคะ เราจะขยับขึ้นไป มีคะแนนเข้ามา150,000ค่ะ ชัวร์แน่นอน ไม่โดนโกงแน่นอนจ้ะคนรวยคนลิศโอ้หลายปีแล้วนะ เปิดมาหลายปีแล้ว แต่จะแตกไม่อีกเรื่องนะ กูก็เสียวๆ เพราะฉะนั้นจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะฮะ <coughs> ลงตีล่า คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง มหาสงครามละมึง เฮ้ย เดี๋ยว วายวิเชษฟีเจอร์ยังไม่มาเลย ทำไมเงียบ ทำไมเงียบ ทำไมเงียบคะ ทำไมเงียบคะ สายป่านโคตรยาว สายป่าน ฟรีเกมยังบ่ลง ฟรีเกมไปไหน ติดธุระติหญิง เมื่อ2 วันก่อนยังดีอยู่เลยนะ โดดไปก่อน 4 5 ถอย เอาแล้วไง ลางไม่ดีอีกแล้วแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาล ล็อกเก็ตแล้วไงกู ล็อกเก็ตแล้ว ไหวหอพรุ่งนี้ที่แสนสดใสอยู่ไหนก่อน ไม่คิดจะลงจริงเหรอ ลงมาก่อนดู แดกกูไปเป็นหมื่นแล้ว เออ โอ้ยอย่าแดกนักเลยอย่าหิวนักเลยลูก อย่าหิวนักเลยลูก ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะ free game ยังไม่ลงสักรอบเหี้ยอะไรวะเนี่ย แต่ค่อยๆไล่ขึ้นไปดันขึ้นไปจะได้เรื่องไหมนี่ น่าจะคว้างที่ลอยว่ะ เดี๋ยวนะไววิเจฟิเจอร์ไปไหนก่อน50ไม่ได้เรื่อง แดกกูไป10,000แล้วครับ ล็อกเก็ตแห่งจักรวาล ล็อกเก็ตแห่งจักรวาล เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูสะสมมาตั้งหลายวันนะนี่ อย่าแดกสิลูก เฮ้ย ทำไมมันแบบดูสิ้นหวังอย่างนี้วะ เฮ้ย เล่นมา5 นาที มันยังไม่ลง free game เลยอะไรวะนี่ เฮ้ย อีนี่ อีนี่ อีนี่มาราตี เอาแล้วไง กูสะสมมาตั้งหลายวันนะนี่ อย่ามาแข่งขืนกับแม่นะ เฮ้ย เพิ่งจะมาครั้งแรก วายวิเชตฟีเจอร์วายวิเชตฟีเจอร์มาอีกแถวไหมล่ะ อีสัตว์ โอ้ถูกให้กระบุญโขแล้ววายวิเชตฟีเจอร์ปกติออกมาก็ยังเหี้ยๆด้วยซ้ำ โอ้ย อยู่กับเจนนี่ทีวิชั่นนะฮะ กระซิวอยู่ไหนกระซิว เฮ้ย <coughs> กูเดือดแล้วนะ ไม่ลงว่ะเฮ้ยอะไรวะ สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับตี ไม่สู้กลับสิลูก ชีวิต เฮ้ย กูค่อยๆตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะอย่างกับป้อม ROV แหวนของข้าของรักของข้าก็ว่าถึกว่าอย่าง เฮ้ย ตะเกียงไปไหนหมดเว้ย เฮีย กูไม่ยอมหรอก คนอย่างกูเคยยอมเฮียอะไรที่ไหน เฮ้ยพี่เกมมันไปไหนวะ กูนี่ ใจแข็งอึดถึกทนทายาทที่สุดแล้วนะ ทำอย่างก็จะแตกใหญ่แดกล้างผลาญขนาดนี้ ให้กำไรกูสัก50,000กูก็ไปแล้วจริงๆสัญญาด้วยเกตของเนตรนารี ตอนนี้ติดลบ35,000แล้ว กูสัญญาด้วยเกียรติของเนตรนารีทำไมมึงไม่เชื่อกูล่ะลงมาเถอะ ลงมาเถอะลูกพระสังเฮ้ยสัตว์อย่างกระนางพันธุรัตน์อยู่ที่หน้าผา โอ้ โอ้ ระบมแล้วไงกูระบมแล้ว ฟาดฟัน เฮ้ย เฮ้ย กูต่อเล็กต่อน้อยมาตั้งหลายวันนะ เยี่ยบอบช้ำ ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ย ลางไม่ดีอีกแล้ว แข่งล็อกเก็ตแล้วไงกู แข่งจักรวาล เขาเป็นอะไรอ่ะเขาไม่ลงอ่ะ จะร้องไห้แล้วนะ ไอ้เหี้ย อีจิเนีย อะไรอ่ะ ถูกให้มันดีๆมันจะตายหาไหมกูถามหน่อยเหอะ ถูกให้มันดีๆจะตายหาไหมเหี้ย กูร้องไห้แล้วนะ สัตว์ เหี้ย อะไรเนี่ย พันหนึ่งไม่กล้ากดหรอก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหัวร้อนก็เอาอยู่เหมือนกันแหละ เคยกดถึง 2,000 แล้วด้วย แต่ตอนนี้แบบ มันดูแบบ ไม่มีอนาคตเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรวะ พี่เกมไปไหนก่อน พี่เกมไปไหนก่อน ไอ้เหี้ย แดกกูไปครึ่งหนึ่งแล้วนะนั่น โอ้ย เก็บสะสมมาตั้งหลายวัน เฮ้ยเอ้ย อีเหี้ยนี่อะไรวะเนี่ย ลงมาดีๆด้วย เฮ้ยอะไรก่อน จะแดกกูไป จ่ายลูกย่อยตี คืนทุนให้กูก็ได้กูไปอย่างไวจริงๆสัญญา อีอะไรวะเนี่ย อะไรวะ แดกกูคนเดียวจ่ายลูกย่อยทั้งฝูงเลยเนี่ย เหี้ย โอ้ย ลงให้กูดู พี่เกม โอ้ไม่พักผ่อนเลย ไม่พักเลย มึงพักบ้าง ปณีปลาใสบ้าง เออ เอ้ย แดกไม่พักเลยเอ้ยกูเก็บมาตั้งหลายวันนี่สาดเอ้ย